สวัสดีค่ะพี่บิว
สวัสดีครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้อ้อมอยู่กับพี่บิวค่ะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ ค่อนข้างแปลกตาออกไป
อืม
จากที่เราเคยได้รับชมกันมาค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ อยากจะทราบในเรื่องของคอนเซปต์ต่างๆ ให้พี่บิวแนะนำนิดนึงค่ะ
ครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยวันนี้เรานำมาจัดแสดงมาในธีมแบบรถเก่า
ค่ะ
Modify ให้เป็นรถใหม่ทั้งคัน
อ่า
เดี๋ยวขออนุญาตเท้าความไอเดียก่อนนะครับสำหรับรถเก่านะครับใครใช้รถเก่าไม่ว่าจะเป็นรถตระกูลแบบ พี พี วี เอสยู
ค่ะ
วี หรือ เอ็ม พี วี หรือรุ่นไหนก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าใช้ใช้มานานแล้ว
อือหือ
ฉันอยากจะ modify ใหม่ทำได้ไหม
ค่ะ
นี่แหละครับเป็นตัวอย่างทางเลือกอย่างตัวนี้เป็น Toyota Fortuner ปี สองพันสิบ โหนี่ปีสองพันยี่สิบสาม
ค่ะโอ้ย
แล้ว
สิบสามปีมาแล้วค่ะ
ถูกต้อง นะฮะอะไรทำได้เราทำเลยนะครับเรามีการ
ค่ะ
modify แม้กระทั่งกระจังหน้ากันชนหน้ากันชนท้าย
ค่ะ
เปลี่ยนใหม่หมด นี่ได้ได้ไอเดียแบบเหมือนอารมณ์แบบ
โอ้โฮ
Transformer
โอ้โฮ
อย่าง Alphard เขาก็มีใช่ไหม
ค่ะ ใช
อ่ากระจังหน้าแบบนั้น
่
เราก็ modify เหมือนกัน สั่งเข้ามาติดตั้งเหมือนกันทำได้
ค่ะ อ๋อ นะคะ
อ่า
กำลังจะบอกเลยว่า กระจังหน้านี้คือเหมือนกับ Alphard Vellfire เลยแบบนั้นเลยค่ะ
อ่าใช่ หรือจะเรียกแบบโอ้เป็น Lexus แอล เอ็ม ก็ยังได้นะฮะไฟเลี้ยวต่างๆนะครับ
อา ค่ะ
ดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากนะครับ
ค่ะ
ติดตั้งมาใน Toyota Fortuner ตัวนี้ในงานภายใน
ค่ะ
ภายในคันนี้นะครับ ของเดิมเป็นสีเบจสีครีมนะ เรา modify ใหม่ทั้งหมด
ค่ะ
อ่าแล้ววัสดุที่เราใช้เนี่ยเราใช้หนังไมโครไฟเบอร์อ่าซึ่งเป็นหนังพรีเมียมเกรดคุณภาพ
อือฮึ
ทนความร้อนยืดหยุ่นดี ใช้อายุการใช้งานเนี่ยเป็น สิบ ปีแน่นอน
โอ้โฮ ใช้ได้ยาว
หลังคาเป็นหลังคาไฟดาว
ๆ ค่ะ
อ่าไฟดาวปุ๊บแผงข้างประตูต่างๆ เราก็หุ้มใหม่ทั้งคันเหมือนกัน
ค่ะ
ในส่วนของรถคันนี้นะครับ
ค่ะ
เราได้นำอุปกรณ์ตกแต่งในส่วนของเบาะเก้าอี้
อือฮึ
ผู้สูงอายุยกขึ้นลงอ่าติดในส่วนของข้างคนขับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เป็นงาน Easy Care จากทางเรานะครับ
ค่ะ
ซึ่งแบบงานตัวนี้เนี่ยดีไซน์มาโอ้โหใช้งานง่ายมากนะครับ ใครใช้รถประเภทรถเก๋งนะครับ รถประตูบานสวิงต้องดูเลย เพราะว่าตัวนี้เราออกแบบมาเพื่อเขาโดยเฉพาะเลย แล้วในตอนหลังนะครับในส่วนของเบาะแถวที่สอง เราก็เลือกติดตั้งในส่วนของงานเบาะเก้าอี้
ค่ะ
VIP ใครหลายคนมองว่าเฮ้ย SUV พี พี วี จะติดตั้งเบาะ VIP ได้ไหม นี่แหละครับทำได้ เอสซี
ค่ะ
ดี ทำได้นะครับ
ค่ะ
ติดตั้งเบาะ VIP ที่สามารถปรับเอนไฟฟ้า เลื่อนหน้าถอยหลังเอนนอน พักน่อง และมีเบาะนวดอุ่นเย็นในตัวด้วย
โอ้โฮ
โอ้โห
เรียกว่าครบครันเลยทีเดียว
ครบครันมาก
ค่ะ
ๆ นะครับ อยากให้มาดูจริง ๆ นะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้ที่ transform เปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนภายในใหม่ทั้งหมดนะครับ
อือฮึ ค่ะ
จากรถเก่าให้กลายเป็นรถใหม่ ฝากไปด้วยครับสำหรับคันนี้ครับผม